รับซื้อจริงนะครับ รับซื้อเหรียญสลึงนะครับ ในช่วงสมัยรัชกาลที่9นะครับ 100,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามรับชมในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้เรามีเหรียญสลึงหนึ่งนะครับ หรือว่าเหรียญ 25 สตางค์นะครับ ที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC นะครับ ก็นะครับหลายๆท่านเนี่ยไม่เชื่อว่าขายได้จริงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากมันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากแล้วช่องเราเนี่ยอาจจะเป็นช่องที่ไม่ได้ ดังอะไรนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ ดังนั้นนะการที่เรามาหาเหรียญแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆ FC นะครับจะต้องฟังจุดสังเกตของผมให้ดีๆนะครับ เพราะว่านะครับมันหาได้ยากแล้วก็ มีน้อยนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่องหลายๆช่องเนี่ยเขาก็เก็บกันไปเกือบหมดแล้วนะครับ มาทีนี้เรามาเริ่มพูดถึงรายละเอียดคร่าวๆกันก่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีข้อความว่านะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ อยู่ที่บริเวณทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่ 9 ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับ ของในหลวงในรัชกาลที่ 9 นะครับ หรือรูปของในหลวงในรัชกาลที่ 9 เนี่ยอยู่ที่บริเวณทางด้านหน้าเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ในวงการนักสะสมนะครับเขาจะเรียกกันว่าเหรียญบล็อกพระเศียรเล็ก นะครับ เนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ขอบก็เป็นแบบขอบเฟืองนะครับ ขอบเฟือง ส่วนด้านหลังนะครับ พลิกกลับมาดูที่ด้านหลังนะครับ ข้อความทางด้านบนเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่ารัฐบาลไทย นะครับ กับข้อความกำกับราคาคือ 25 สตางค์ 25 สตางค์ ปีที่ถูกผลิตก็คือปีพ.ศ. 2500 นะครับ อายุเนี่ยเก่าแก่มากกว่า 60 ปีเข้าไปแล้วนะครับ 67 ปีเข้าไปแล้วนะครับ ตรงกลางนี่ก็เป็นตราแผ่นดิน ในรูปแบบเก่านะครับ ไม่ใช่รูปแบบที่มีฉัตรนะครับอันนี้จะเป็นฉัตรแล้วก็มีกระจายตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นตราแผ่นดินเนี่ยก็จะเป็นฉัตรลงไปเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญ 25 สตางค์ตราแผ่นดินปี 2500 ตามภาษา วงการนักสะสมนั่นเอง แล้วจุดใดที่ทำให้เหรียญนี้มันมีราคา ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ ว่าเหรียญนี้มันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่2บล็อก นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆ FC สังเกตดูที่ขีดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ที่ขีดเนี่ยมันจะตรงกับหางพอพาน นะครับ ถ้าคุณไปเจอเหรียญที่มีลักษณะขีดไอ้ตรงนี้เนี่ยขีดตรงที่ปลายดินสอเนี่ยเห็นไหมครับ ขีดเล็กๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันไปชี้อยู่ที่ตรงกลางคำว่าพอพานเมื่อไหร่ คุณติดต่อผมเข้ามาได้เลย มันมีราคาเหมือนกันนี่นะครับ อาจจะไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เป็นขีดตาแผ่นดินนะครับ เหมือนข้างนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ามันชี้ไปตรงกลางพอพานเท่านั้น ไม่ใช่ชี้หางพอพานนะครับ ต้องชี้กลางนะครับ ถึงจะมีราคา เข้าใจง่ายๆเลยถ้ามันชี้กลางพอพานเมื่อไหร่ มันเป็นบล็อกพิเศษที่หาได้ยากนะครับพวกตัวหนังสือพวก ภาพรวมของเหรียญเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ แตกต่างจากเหรียญแบบนี้มากพอสมควรเลย ถ้าคุณไปเจอเหรียญที่มีลักษณะตามที่ผมอธิบายไปนะครับมีราคาแน่นอนนะครับเล่นกันตั้งแต่ 50,000 ไปจนถึง 100,000 บาทนะครับตามสภาพการใช้งานนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่านะครับหลายๆท่านนะจะดูคลิปจนจบแล้วก็ทราบนะครับว่า เป็นเหรียญที่มีลักษณะแบบใดที่เรารับซื้อนะครับ และเนื่องจากมันเป็นเหรียญที่หาได้ยากดังนั้นจึงขอให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง ช่องทางเพจเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ